รวดเร็วทันใจเห็นผลไว คุณแม่ยังทักเลยว่าหน้าเล็กลงจริงนะคะ สวัสดีค่ะหวานซาซ่านะคะ วันนี้นะคะหวานก็มาเช็คอินที่แผนกผิวพรรณและความงามโรงพยาบาลศัลยกรรมและตกแต่ง W ค่ะ ก็มาด้วยเรื่องปัญหาที่หน้าของเราเนี่ยมันไม่เป๊ะ มันจะดูมีความหย่อนคล้อยนิดนึง วันนี้นะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำให้หวานทำโปรแกรม Duo Lift 3D นะคะหวานเนี่ยทำออกมาแล้วจะเป๊ะขนาดไหนไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะหวานทำเสร็จไปแล้วครึ่งหน้านะคะ จะเห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบค่อนข้างเห็นได้ชัด แล้วก็รู้สึก Amazing มากๆเลยเนาะคืออย่างข้างเนี้ยยังไม่ได้ทำใช่ไหมคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันจะยังมีความหย่อนคล้อยอยู่ และใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองในการทำนะคะ เร็วมากแล้วเห็นผลชัดมากสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ Duo Lift นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทำ Duo Lift นะคะ 3D รวดเร็วทันใจเห็นผลไว เพราะว่าเมื่อกี้หวานโชว์ให้ดูแล้วว่าครึ่งหน้าตอนแรกเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ครบ2ข้างแล้ว คือคุณแม่มาด้วยเนี่ยคุณแม่ยังทักเลยว่าหน้าเล็กลงจริงนะคะ และที่สำคัญไม่ได้ใช้เวลานานเลยหวานรู้สึกได้เลยว่า คือถ้าสมมติในราคาเนี้ยแล้วเราหารเฉลี่ยต่อวันนะถือว่าเป็นการแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ